เอกมันดูหลังดิหลังมันมาไม่ได้
นี่ไง
ได้ละ
เออวาร์ปได้อะ
ดู
เจ็บ
Last player standing.
ไม่ตายได้ไงแปดนัดเดียว
รออะไร
แตกนะ
ไม่แท็บไม่แท็บไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเจ็บมาหน้าเจ็บมาหน้า
เก้าหกเก้าหก
ไอ้ยิงไม่โดนไอ้สัส
เจ็บเจ็บโอ้
ไม่ใช่ที่มึงยิงอ่ะเว้ยการมันอยู่ back site ไง
เข้าแล้ว
โอ้โห
ได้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 
ซ้าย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 เอกมาเห็นมึงแล้วเอกเอกมาเห็นมึงแล้วเอก
เออเออกูเดิน
เอกหลุดปะเนี่ย
ไป
อะไร
ดูบนหน่อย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 
เออลุกลุกอยู่
ไอ้เหี้ยแคบมึงกระโดด
หลังมาหลังมา
มี Cypher ตัวนึง
สวย
มี Cypher ตัวนั้นหลังอ่ะ
เออกูมาอยู่เนี่ยกูรออยู่เนี่ย
One enemy remaining.
เฮ้ยอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่นี่แหละเอาไปไหนหรอวะมันวิ่งโดนแทบอยู่เนี่ย
สัตว์
แต่กูยิงสแปมถูกทางนะกูเก็บเก็บไปเพื่อนเมื่อกี้
ปืนอะไร
ตัว
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
กูเลยไปกัน
บูลด็อกไอ้วันดอมันเล่นบูลด็อก
จะรู้ของกูละ
สวย
สวย
เอกคงไปเอกมาเอกมามาเดี๋ยวมากูตายมั้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้เปาเน็ตรี
เวเลยอย่างไรวะเดี๋ยวแพ้เลยเพื่อนอย่ากลัวอย่ากลัวดิ
ไม่ไม่เลย
ไม่กูจะบอกว่าสโมกเหี้ยมาก
เออรู้แรงมันต้องเอ้ยสมมติกูหรอก
กูเล่น under กูเล่น under นะเฮ้ยมันเห็นกูอะกูโดนนะกูโดนนะ
Take flight.
กูโดนนะ
ดูดูข้างหลัง
เอกมันดูหลังดิหลังมันมาไม่ได้
นี่ไง
ได้ละ
เออวาร์ปได้อะ
ดูขาดไอ้เหี้ย
อะไรเพื่อนกูโหด
Last player standing.
โดนว่ะเหี้ย
One enemy remaining.
ไป
มันกระโดดทำไมวะ
สมอยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตีดิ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 
ต้องแทบอะ
ได้เวเลยได้เวเลย
เฮ้ยกูสแกนไปไหนอะ
เจ็ตกลับไปนี่นะไอโซเจ็ตกลับ
เฮ้ยเดี๋ยว
มันตายมันตาย
เจ็ดเจ็ดโลเจ็ดโลสวย
ไหนไหน
ไม่กูดูทีดี
เฮ้ย
โอ้โหดีอะดูแล้วโดนเลย
มันเหมือนมันโยนปุ๊กออกมาไอ้เหี้ย
เออเมื่อกี้เห็นมันพุกไง
ไม่ทัน
เฮ้ยมันมีดฟรี
เฮ้ยมันไซส์เปล่า
ตัวอะไรวะ
เวเลยเวเลย
เฮ้ยติดแทบกูแพนนะ
ใครวาร์ปวะ
กู
เปล่าอ่ะ
กูกู
เอาไอ้ลนอ่ะ
ชัวร์ปะเนี่ย
ชัวร์เพื่อน
เลยน่ากลัว
โดนเนี่ยเฮ้ยในสมองในสมอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูนะกูนะ
เฮ้ยใครตะโกนอะไรวะ
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้นั่นไอ้ไอ้
เฮ้ยยังไม่โดนเลย
Enemy remaining.
ไอ้ เค โอ เค โอ
กระลาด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 
กูขอฟันมันไม่ได้ปะขอฟัน
เดี๋ยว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 อุ้ยตาตาอยู่ตาตา
เบ็ดให้เบ็ดให้หน่อยเบ็ดให้
โอ้ย
โดนไปเลยไปเลยเข้าไปเลยโอ้ร้อยสิบสี่
บายไอ้เหี้ย
หลังมึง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 โอ้โห
Enemy kill เข้าเลยเข้าเลยนะ
เซเซอร์อยู่ไหนอะ
ไม่รู้
มาเอกมาเอก
เออเจ็ดอยู่หน้า
One enemy remaining.
บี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 
ตัวท้ายบี
ดีปะ
ไม่เอา
ไม่เอาไอ้เหี้ยมึงโอ้ย
ไอ้อยู่แล้วพี่มาอยู่แล้วสวยเหนือ
ไม่เอาเปล่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มึงตอบอย่างมั่นใจเลยเหี้ย
กูรู้มันกูหัวขาดแน่
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยกาย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยยัง
กลับแล้วกลับแล้ว
มันมีทางตรงนี้เหนือยิงได้ปะ
ตรงไหนอะแต่ไปแล้วกูยิงไปแล้วตอนแรกอะ
มาร์คแดงมาร์คแดงมาร์คแดง
อ่า
เฮ้ยกูโลกเลยยัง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 เอาไงไงไงอุ้ย
เยอะเยอะเยอะ
สองสองสองสามสามสาม
ลูกซองแรงจัง
สวยกาย
ไปเลยเพื่อน
ไอ้กายโดนอะไรวะ
ช่วยเพื่อนเร็วซ้ายซ้าย
โดนสโลว์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ขวา
ออก
ขวานั่งเหนือขวา
Ten seconds left.
มากล้อง
ไม่อยู่แล้วนะหลังซ้ายเหนือไม่อยู่แล้วโอ้เวลาหมดแล้วโอ้ยกูป่วย
แม่งกูยิงมันหกสิบบาทไฟเฟอร์อ่ะ
กันไม่อยู่เนี่ย
Spike planted.
เอาไอ้เหี้ยหน้ากระดาษตัวนึง
รู้กระดาษนึง
แม่นจริงปะวะ
ป่วยเม็ดเดียวเลย
Last player standing.
ให้มันตามเองได้ขนาดนี้วะไอ้เหี้ย
เฮ้ยหน้าบีหน้าบีเนี่ยมันยิงแท็บกู
เข้าแล้วเหนือเข้าแล้วเหนือไปให้ไปให้ไปให้ไปไปไปซ้ายฮะ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
เรียนอะไรกูเรียนสุดเลยนะ
โอ้ยเหี้ยมัน warp กลับมัน warp กลับ back site แล้ว
ติดปะติดปะ
เอาข้างบนหัว
มันทำอะไรโง่กันนะ
คือกูไม่เห็นใครเลยมันพุ่งไป back site หมดเลยฮะผมเมนข้างบนนะมันขอบล่าสุดยังอยู่ ยังอยู่
One enemy remaining.
สวยสวยไม่คือเฮียอะไรกับการที่กูยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วไม่เห็นใครเลยอ่ะ
Reloading. Gun here.
ไอ้สัส
ขอได้ปะมันไม่เล่นเอเลยวะเหี้ย
สี่ปะดูกล้อง
ไปเลยตัวนะ
ตัวสองตัวสองตัว
ไม่ได้หรอเออยู่นู่นเหรอ
สี่สี่สี่เข้าแล้วเข้าแล้วสองตัวเข้าแล้ว
สี่
เอ้ยมันติดปะเอามาได้
แดด back site ไปแล้วนะ
นี่แล้วนี่แล้ว
มาติดเอนโดอ่ะ
ปลาล็อกที่คุณจะโดน
อืม
Spike planted.
โดนบายโดนบาย
ไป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 
ดีฟอลเลยเฮ้ยของเฮียลนวาร์ป
One enemy remaining.
โอ้ยออโต้ออโต้หนึ่งเจ็ดห้ากูเก่งเลยอ่ะไม่สงสัย เดลโล
เกตกูนะเกต
แท็บกูแตกไวอย่างวะ
คุณก็นี่ไม่ใครดูตรงนี้เลย
เฮ้ยเรา
จะดูขวาเฮ้ยเข้ามาแล้ว
ได้ช็อตไปใน
ข้างบนข้างบน
ไซเฟอร์ได้ช็อต
One enemy
ข้างบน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 
กูกูเหนือกูเอง
ไปไหน
ซ้ายซ้ายนั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยอยู่นี่เอ้า
เจ็บ
Last player standing.
แปดแปดเฮ้ยไม่ตายได้ไงแปดแปดนัดเดียว
สี่สิบสี่สิบสี่สิบ
ซ้ายละ
นัดเดียว
เมื่อกี้เน็ตลุกลุดไปเนี่ยข้ามเอว
Hello there.
เฮ้ยซ้าย
เฮ้ยมันตัวโผล่แล้ว
อะไรอยู่
เอ๊ะ
เกตเดิม
เฮ้ยมึงล็อกกลางเราไว้ได้ปะ
มันเดินเรียบทางด่วนมาลองตัวหนึ่ง
ช็อตช็อตตัวช็อตตัวช็อต
Enemy remaining.
ช็อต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 
Down A.
เดี๋ยวซื้อปืนทำคุยเลยไว้เหนือลองแฟดเอา
ห้าสิบเปล่าห้าสิบห้าสิบ
สวย
มึงกูตบแม่งหัวกระป๋องของมันอะไอ้เหี้ย
I'm bored. Let's go.
โดนไล่เวทไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
แม่งโดนกาไอ้เหี้ย
ลัสฟาร์มาส
โอ้โหกูสิบสี่แต้มโอ้เจออะไรอย่างนี้ก็แพ้ละ